โอ้ ผุดไก่ไฟไปแล้วครับไก่ไฟไปแล้ว โอ้ไก่ไฟพญารอ โดนครับโดน งัดมันขึ้นเลยครับ งัดมันขึ้นเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนครับ วันนี้ก็มา เลาะอีกคือเก่าแล้วครับ มาพ้อไม้ไหมล่ะครับผม นี่มันสิมีตัวบ่ครับมีตัวมาซุ่มบ่ครับอยู่อ่าวป้านเนี่ยนี่ครับพี่น้องโอ้นี่ยังนก นี่นะครับไม้ ครับ ก็จะขึ้นไปพูนครับเลาะใต้สะพานพุ่นละมังห่างๆอ่างพุ่นละครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นดอนนี่ สิจัดเบิ่งครับดอนนี่เบิ่งก่อนสิมีตัวบ่ครับพี่น้องนี่ สิโศกสิมานบ่ครับไปพี่น้องครับ ติดตามลุ้นรับชมเบิ่งเด้อครับ สิมีตัวบ่ครับ คือมีห้อย ยืนตีหลายแท้นี่สิยั่งบ่น้อ ไปครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ เอาครับพี่น้อง รับชมมึงนะครับมันโอ้โอ้มันมีตัวอยู่บ่ครับนี่ โอ้เพิ่นใส่กุ้งตัวมีกุ้งอยู่บ่ครับนี่คือมีแนวใส่เนี่ย ทั้งหมดของกุ้งเฮาบ่เลี้ยงปลาครับพี่น้อง ตีไก่เพิ่นบ่เหรอ โอ้ยเป็นแต่มีปลาแบดใหญ่เลยครับพี่น้องนี่ โอ้ เป็นเขื่อนใหม่บ่ครับนี่ อ่างเก็บน้ำใหม่คือไดบ่ครับนี่ บ่ผ่านบ่ผ่านแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่คือแล้วครับพี่น้องไปทางเก่าตัวครับพี่น้องไป บ่หมานเลย โอ้ยไปมาบ่มุมของเก่าดอกพี่น้อง เริ่มเปิดกล้องไว้ครับ เลยตีเบิ่ง มีตัวอยู่ครับเนี่ย ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง เจ็บครับเจ็บโอ้ไปมัง น้ำนั่นจะเป็นไม้ อ่างเก็บน้ำครับเพิ่นเฮ็ดใหม่ให้ได้บ่ครับ ปลาน้อยก็บ่มี ไปเสียเวลาซื่อๆครับ ครับสภาพไม้ ตีไม่เดียวโดนเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดเบื้องปลายเพิ่นมั้งเด้อครับ มันสิออกกินปลาหน่อยบ่ครับ ปึ๊บ พอคนบ่ค่อยขึ้นมาเล่นทางนี้ครับบ่เป็นห้อยคนมา แต่ว่าน้ำไหลขนาดนี้เนี่ยโอ้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว ปลาน้อยบ่วะ โอ้น้ำบ่แห้งหมดครับพี่น้อง พุ่นน่ะ บ่ตึกบ่ตักแน่วะน่ะ โอ้ย มีตัวเดียวนี่วะฮะ มันกึกกึกกึกจนปลาหน่อยบ่ครับ โอ้ยบุเป็นเด้อล่ะครับพี่น้องนี่ ก็หกเที่ย โอ้บุ บ่ปูบ่ได้ครับต้องบุ โอ้โหโอ้โหมีผู้ใดมาเลยตัวนี้ บ่เหมือนสิโศกสิมานพี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่มีห้องอยู่ครับพี่น้อง อู้พุ่นพุ่นไฟฟ้าไปแล้วครับไฟฟ้าไปแล้ว โอ้ไฟฟ้าพญารอ หลายแต่เด้อครับไฟฟ้าดิ โอ้ บ่คืองามมักสิหญ้านี่ก็ได้ โอ้ย ทางไฟทางมันเด้ออายุกินไผหากินมันเด้อ สอดง่ายบ่เนาะบัดนี้เนาะ มาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวแหน่นี่แหม ให้มันกินแต่เพียงแต่งัวนี่ ครับน้ำใสปานกระจก น้ำภูเขาน้ำนั่น เราปักฐานตรงนี้แล้วครับพี่น้องมองละนิดละน้อยไป มาผิดหมองแล้วบ่ฮะ ได้ตัวแรกวันสิมันนะครับโอ้ผุนผุนผุนมีอยู่ครับตัวหนึ่งผุนอยู่ท่าผุน ว่าตึกตัวนึงอยู่นี่มันสิกุนเงี้ยวะนี่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องคว้างเยอะแยะ บ่ได้มึงนึงบ่ต้องได้มึงนึงละ กินจะจ่อมันก็น่าครับพี่น้องคานบุรีอยู่นี่ บ่อนบุ่งอยู่คนละหันนะ ตามเบิ่งมันจะบาดกันหน้าครับ เอาไปทางฟาร์มกันนะ พี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาให้ไปนี่ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว สวนครับสวน สวนครับสวน โดนครับโดนพี่น้อง โดนครับโดน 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 งัดมันขึ้นเลยครับ งัดมันขึ้นเลยครับพี่น้อง รอแลรอแลครับพี่น้อง ใส่สวยครับใส่สวย อู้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  สวยๆพี่น้อง เก่งอยู่ตัวนี้ <laughs> โอ้ยเกือบบ่ได้เกือบบ่แล้วแรง ครับพี่น้องขึ้นไปเทิงครับ จัดเลยครับพี่น้อง ตามท่านนี่ครับท่านนี่มืด สิได้ว่าติดตื้มกันบ่ครับ มื้อนี้เป่าสะอาดครับมื้อนี้โอ้ยผู้ใดเลย แต่เก่าเกาหลีเพิ่นก็คว้างนะครับอยู่แถวนี้ทางป่าปือจนเปลี่ยนเบิด แต่ว่าสิมีตัวบ่ครับ มีตัวบ่น้อเนาะ เฮ้ยครับพี่น้อง สรุปมื้อนี้ก็นี่แหละครับ <laughs> ได้3แต้มครับมื้อนี้ พอได้ เฮ็ดกับข้าวตอนแลงอยู่ครับก็สิได้อบนะครับ บ่ได้ปิ้งดอก <laughs> ส่วนสิฮอดห้องมันเดึกครับ ไปอ้อมโคกอ้อมป่าอยู่พี่น้องเอ้ยหม้องใดก็บ่คือ เขาเจ้าก็หากินคักกินแหน่ดอกมื้อวันหยุดนี่ครับ เก็บบ่ได้โต <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ